สีเสื้อเนี่ยตัดกันชัดเจนครับ ก็ขนผู้เล่นมาเต็มทีมเลยครับทางด้านตลาดน้อยครับวันนี้ได้ป๊อกเนี่ยกองหลังเนี่ยมายืน ประจำในแดนหลังด้วยครับ
เอาเรามาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับตั้มหลุดมาแล้วยิงโอ้โหแม่ลูกนี้ได้ทักทายก่อนเลยครับเทียบครับ เล่นสั้นๆครับให้ออกมาซ้ายผู้ตาน้อยดูครับ เอาลูกบอลไปพันแข้งมันขาตัวเองจังหวะนี้โอ้โหเบียดมาเอาโอ้โหแล้วไปกระแทกกับโอ้ย turnbuckle ลูกนี้เหล็กเต็มๆครับ อ่าเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับโอ้โห
ส่วนบัคเกิลเนี่ยมวยปล้ำเนี่ยเขามียางครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ไม่มียางครับโดนเหล็กล้วนๆครับต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับจังหวะเนี่ยบอลมันบางทีเนี่ยขาดไปแล้วครับ
โอ้ แล้วคู่นี้มาสักครู่เต็มชายโครงเลยครับอ่า ต้องระวังครับนะจังหวะบางทีเรียกว่าความทุ่มเทเนี่ยมีทุกคนครับ บางจังหวะเราทุ่มเทอาจจะมากไปนิดหนึ่งครับก็โอ้โอกาสบาดเจ็บก็มีต้องระมัดระวังกันด้วยครับ หนู ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับวันนี้เพียบก็เรียกว่า มาในตัวผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีแพ็คไม่มีปั๊มอยู่ครับเกมนี้ก็แต่ตัวหลักๆหลายๆคนก็ยังอยู่กันค่อนข้างจะครบทีเดียวครับ
พิจารณาตลาดน้อยเลยครับเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้มาเนี่ยชุดใหญ่เลยครับ ผู้จะแต่หลบลูกนี้แล้วไม่ผ่านนะยิงไกลเลยครับแม่
เล่นสั้นๆครับป๊อก นัด ไนท์ ทีเข้าหาครับไนท์ขอสั้นนะนัด เปิดอัดขึ้นมาเบี้ยวหลุดเข้าไปอยู่ตรงกลางครับ ตรงเตะทิ้งเข้ามาแถวสองกันได้อยู่ครับเทียบป่ามาทางซ้ายครับหนูแหมดึงจังหวะให้มันช้าลงนิดนึงครับ ข้ามฟ้าออกมาเหน่ง ขวามีน้องเติมอยู่แต่ขึ้นหน้ามาลูกนี้เอ้าบอลหลุดมาแล้ววันนี้โอ้โหบอลมันแรงไปหน่อยครับ จังหวะสุดท้ายเกือบได้เหมือนกันครับเพียบเมื่อสักครู่ครับ ผู้จับบอลไม่อยู่ครับมา ประกาศทิ้งมาแม่นัดจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับ
การติดหนึ่งในสามให้ได้วันนี้ตลาดน้อย เอฟ ซี นี้ต้องเอาชนะให้ได้ครับตอนนี้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นทางด้านบาลังเกียครับอันดับสองเนี่ยเป็นสิงห์ขาวต้องบอกว่าสิงห์ขาวเนี่ยหลังจากแพ้สองแมตช์แรกเนี่ยโหหลังจากนั้นนี่เก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำนะครับอันดับสามเนี่ยเป็นทางด้านมิดฟิลด์ครับแล้วก็อันดับสี่เนี่ยเป็นทางด้านตลาดน้อยครับ ส่วนทางด้านเพียบเนี่ยต้องบอกว่าผลงานก็ค่อนข้างดีครับตอนนี้มาอยู่ในอันดับที่แปดครับลงไปสนามไปแปดแล้วชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ครับส่วนตลาดน้อยนี่ลงแปดชนะหกครับ
ตลาดน้อยเลยว่าสองสามเกมหลังผลงานไม่ค่อยดีเพิ่งมาคืนฟอร์มเกมล่าสุดครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าผลงานไม่ดีครับแชมป์เก่าอย่างตลาดน้อยยิงไกลแล้วฉลับมาตรงเอาจังหวะที่ต้องเตะทิ้งครับ อ่าแล้วมาเกมนี้เรียกว่าเพียบเนี่ยตั้งรับก่อนแน่นอนครับมาศักยภาพทีมผลงานอาจจะเป็นรองสไตล์การเล่นด้วยครับเพียบนี่ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เล่นเกมรับแล้วใช้จังหวะ counter attack ครับ ดอง เน้นกองหลังที่มีความแน่นอนครับรูปร่างสูงใหญ่ทั้งคู่ครับทั้งดองทั้งตรง อ้าวเหน่งดูครับม้วนหลอกหน้าหลอกหลังอยู่เปิดทิ้งมาปลายลูกนี้ไม่ได้ครับ มีปลายเนี่ยเป็นตัวพักบอลในแดนหน้าครับของทางด้านเพียบครับ คนเดียววันนี้ก็เรียกว่า วันนี้ไม่มีทางด้านแท็กครับตัวจี๊ดอีกคนหนึ่งครับก็ต้องพึ่งบริการปลายเนี่ยไปเก็บบอลในแดนหน้าครับ
มาอยู่ทางด้านโต้งครับให้มาหู้ตรงกลางจะยิงลูกนี้หนูยังบล็อกได้ครับเอาครับจะสวนหกกลายเป็นโดนทางด้านป๊อกเอาไหลต่อไหลครับได้ครับทางด้านปลาย ตามโอ้โหแล้วสองคนแหว่งหนีลงมาได้ครับแล้วด้วยเพื่อนโอ้โห
นี่แกให้หรือแกเตะอัดครับโอ้
นี่เหมือนจะแต่อัดมากกว่าให้ครับ
โอ้โห ไปต่อครับแล้วเปรี้ยวเปิดมาลูกนี้ตรงกลางไม่มีใครครับดองให้สั้นๆมา
โอ้โหสองคนนี้ข้างหลังนี่ยืนเต็มพื้นที่เลยครับ
โอ้โห โอ้ยแล้วจ่ายลูกนี้ยังได้ครับไหลเบาเกินไปครับแม่
ไหลอย่างนี้นี่เหมือนจะแถมเฟื่องให้เลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวว่าจะเฟือกเลยครับเอามีดมาตัดขาไปเลยครับ
ให้ขาดเยอะเลยครับ
นอกจากให้ขาแล้วขาคนจะขาดด้วย ทางด้านตลาดน้อยเนี่ยเรียกว่าเกมที่เหลือนี่พวกเขาต้องการสามคะแนนอย่างเดียวแล้วครับ เพื่อตอนนี้เรียกว่าต้องลุ้นอันดับสามก่อนครับ
ใช่ครับ
ต้องยึดอันดับสามให้ได้ซะก่อนครับ
ต้องบอกว่าสามอันดับข้างบนเนี่ยโดยเฉพาะบาลัมเจดเนี่ยโอ้โหฟอร์มนี่แรงไม่มีตกเลยครับ
ใช่ครับ บางลำเจียกในตอนนี้เรียกว่ายังไม่ทำแต้มหล่นหายไปไหนสักแต้มเดียวครับสามคะแนนเต็มมารวดครับทุกเกมก็เป็นเรื่องยากเลยโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับผู้รักษาประตูยังตะปบทิ้งออกไปได้ครับแม่ เกือบโดนเหมือนกันครับต้องมีสมาธิเลยครับอ่าแล้วตัวโขกขึ้นมาแล้วครับป๊อกครับดูครับนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟจอมโขกครับนายย้อนโอ้โหแล้วเบี้ยวเอายังไม่ออกครับดูว่าไปติดริมเส้นลูกนี้อ่าบอลสุดท้ายเหมือนจะเป็นลูกฟรีคิกครับโอ้ผู้ตัดสินครับ อ่ามาดูว่าจังหวะนี้ฟรีคิกครับทางด้านขวาครับต้องเป่าเขตโทษครับ
ปกติทีมอื่นนี่ตั้งกำแพงครับต้องอย่างน้อย สามสี่ คนครับ อีกสองคนก็เอาอยู่แล้ว
ครับ เรียกว่าขนาดไซส์ตัวเอาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห นี่ครับแม่ไม่มัวแต่ตั้งกำแพงแล้วตัวประกบนี่ไม่ได้ดูอะไรเป่าเขตโทษครับ
โอ้โหนี่ตั้งยังไงครับตั้งแล้วตรงนั้นนี่เป็นรูโหว่เลยครับ
โอ้ ดูครับไม่มีใครไปประกบทางด้านโต้งครับโอ้ยืนเสาแรกครับวิ่งมาแปรลูกนี้คนเดียวเลยครับ
ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะตลาดน้อย เอฟ ซี ครับ
โดนแบบเรียกว่าง่ายไปหน่อยครับจังหวะเมื่อสักครู่ลูกเซตพีครับมีลูกสูตรครับของตลาดน้อยครับขึ้นนำทันทีเลยครับ เกมผ่านนี่ยังไม่ถึงเรียกว่า เจ็ดแปด นาทีเลยครับโอ้ตอนนี้นำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแชมป์เก่า เกมเรียกว่าฤดูกาลนี้ตลาดน้อยโอกาสจะรักษาแชมป์เนี่ยโอ้โหก็ถือว่ายากเลยครับ แต่ว่าก็ยังถือว่ามีลุ้นครับในอันดับตารางคะแนนอ่าแล้วคู่พลิกเข้ามาได้แล้วลูกนี้ขวาสุดแล้วเบี้ยวเปิดตรงกลับมาแล้วยิงโอ้ติด super save ยังมาดูครับ ผู้รักษาประตูเบี้ยวยัง super save ก็จังหวะไปทิ้งตัวใช้ขาครับโอ้แล้วเตะออกให้ครับผู้ดูครับแม่น้ำใจครับนี่จังหวะมีผู้เล่นบาดเจ็บกับตั้มครับ โอ้แล้วเป็นยังไงครับน้ำมาให้เพื่อนได้ข้างสนามครับ
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยตัวเจ้าตัวเองเนี่ยเจ็บตัวตัวเขาเดินออกข้างสนามเหมือนกันนะ
ก็เรียกว่ารู้ตัวเลยครับแม่ตั้มนี่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วด้วยความจริงแต่ว่าฝืนเล่นมาตลอดครับ อาจจะไปเจ็บแผลเก่าหรือเปล่าครับเหมือนในหนังครับแผลเก่าตอนนี้
ไอ้ขวัญไก่เหลี่ยมครับ
<laughs> กำนี่มาเป็นเรียกว่ามิดฟิลด์พ่อลูกอ่อนเลยครับ
ใช่ครับพันดุจริงๆครับ
พิทบูยังกลัวเลย <laughs> ตั้มไม่ดุจริงๆ อ่าก็ถอดรองเท้านี่แน่นอนแล้วคือ <laughs> ไม่เล่นต่อครับโอ้ก็พักก่อนครับเอาทางด้านตีลงมาแทนเลยตอนนี้สำหรับเพียบครับต้องมีการปรับหมากกันอีกนิดนึงครับ
ตัวสำรองวันนี้เนี่ยไม่เหมือนชื่อทีมเลยครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะชื่อเพียบนี่โอ้เหมือนจะมากันเยอะแยะครับ
โอ้โหมันหายไปเพียบเลยครับ
ไอ้ที่เพียบเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้ามมาเพียบแทนครับ
เวลาเจอเพียบทีไรเนี่ยมากันเพียบเลยครับ
ใช่ครับ
ฝั่งตรงข้ามนี่ ไม่รู้ จะมาเอาชนะขนาดไหนก็ไม่รู้ครับ
โอ้จับไม่ดีอะผู้ลูกตีไปให้บอลยากอีกแม่ เพื่อนเนี่ยยังเหมือนตั้งหลักไม่ได้ครับน้อง จังหวะไปคืนบอลเนี่ยเล่นยากเลยครับ
แต่ทีมเนี่ยเลือกแผนการเล่นมาก็ไม่ค่อยเหมือนกันครับ บางคนก็เล่นหลังสามครับบางทีมก็เล่นหลังสองครับ
ครับ
ก็ดูว่าแม่ ระบบการนำทีมของแต่ละทีมเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ดูทางด้าน อาโต้ ขยับเข้าไปตรงกลางไม่ผ่านทางด้านปลายปลายเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ต้องเหงาแน่นอนนะ <laughs> ไม่มีคู่หูทางด้านแท็กอยู่ครับ คนเดียวเนี่ยไปไม่ได้บนกลับไปให้ด้านตรงครับตั้งกันใหม่จากข้างหลังดีมาตรงกลางเด้ง ให้ออกไปทางด้านซ้ายจับหนู แต่ลูกนี้แล้วก็เล่นต่อไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่เติมเกมขึ้นมาสวยทีเดียวเพียบจังหวะขึ้นบอลมาสักครู่แต่ว่าจังหวะให้บอลในจังหวะสุดท้ายมาสักครู่เหมือนไม่เข้าใจกันเองครับ อ่าไปกักกันสองคนให้ตรงกับทางด้านหนูครับ เบี้ยว ดูครับจับขึ้นมาตรง นัด แต่งเข้าขวาแล้วนี่ครับแม่นี่ถือว่าเป็นลูกเก่งเลยนะจังหวะยิงจากนอกกรอบเขตโทษครับนัดครับ
ต้องบอกว่าอาวุธเนี่ยมาใหม่ครับอาจจะยังไม่ถนัดพอดีดีครับ
อาวุธนี่หมายถึงรองเท้านะครับ อ่าไม่ได้หมายถึงพวกมีดไม้ปืนอะไรเงี้ย ทิ้งยัดขึ้นมาลูกนี้ อ่าเหมือนบอลไปโดนแขนป๊อกหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ครับนั่นแล้วแม่บอลไปเรียกว่าโดนฉลับแขนเต็มๆครับ ก็เป็นฟรีคิกครับ
เอาหน้า เอาหน้าเอาหน้า แรกๆเราโกยเป็นกอบเป็นกำแล้วอันนี้เราถึงเวลาเราต้องโอ้โหถ้านำเนี่ย ยิงไม่แผ่วตรงช่วงสองสามแมตช์หลังนี่นะ
ไหลครับแล้วต้องโอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับของตลาดน้อยครับ เอาผู้ออกแล้วส่งทางด้านบอลลงมาครับตอนนี้อ่าแล้วขยับหนึ่งตำแหน่งแรกเลยครับของตลาดน้อย พอสั้นๆนะบอล ไหน ให้แล้วไปครับโต้ง ย้อนมานัดดูว่าขยับหลอกล่ออยู่ชิปไม่ผ่านตีจังหวะสองยังเป็นของตลาดน้อยแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ป๊อปมาดันสูงเลยป๊อปเข้าขวาล็อกซ้ายมาสวยแล้วดีดให้เพื่อนว่างแล้วตอนนี้ไหนจี้เข้าหาแล้วปั่นโค้งฉลับไม่ผ่านตรงโอ้โห ลงไปยืนบล็อกกันได้ดีแล้วสองสามคนนะเพียบ
ตามหลังอยู่ครับแต่ก็ไม่อยากเสียประตูที่สองครับพยายามลงไปเน้นรับกันก่อนนะท่านเพียบ
ก็เรียกว่าถ้ายังยื้อที่หนึ่งประตูได้ครับโอกาสที่จะกลับสู่เกมก็มีครับ
ดีดเข้ามาตรงกลางโอ้โหจะพีคลูกนี้ไม่ทันครับ นัดแตะ ให้มาทางขวาเอาครับป๊อกแต่หลบลูกนี้สุดท้ายยังทันด้วยครับ ไปเหยียบบอลไว้เข้ามาตรงกลางโอ้โหนี่จ่ายย้อนหลังเยอะเลยครับแล้วควบมาเนี่ย โอ้โหพยายามบังคับบอลไม่ให้มันออกก่อนนะ
โอ้โห ตัวนี่เกือบจะไปกระแทกเหมือนผู้แล้วอ่ามีเพื่อนเป็นบทเรียนไปแล้วอย่าไปกระแทกเหมือนกัน เดี๋ยวจะเจ็บเหมือนกันครับ
ใช่ครับขอบสนามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตะแกรงเหล็กทั้งนั้นครับ
ใช่ครับไม่มีพลาสติกผสมเลยครับ เหล็กล้วนๆครับ
ล้วนๆครับแหมบางทีเราวิ่งเข้าไปปะทะเนี่ย อาจจะเจ็บง่ายๆเลยครับ
ใช่ครับ
สปีดมาแล้วบางทียั้งๆกันหน่อยก็ได้ครับ
โอ้โหแล้วโดนสะกิดแล้วตรง
อันนี้ต้องสะกิดนะครับ
อ่า ใช่ครับอันนี้สะกิดครับ อันนี้ยังไม่เรียกเตะครับเรียกสะกิดครับ แต่บางคนสะกิดความแรงไม่เท่ากันครับ
ใช่ครับแต่ละคนน้ำหนักการสะกิดเนี่ยมันไม่เท่ากันครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่เล่นฟุตบอลปกติใช้ชีวิตประจำวันสะกิดนี่คือใช้มือสะกิดครับอ่าแต่ฟุตบอลนี่สะกิดนี่คือใช้ขาสะกิดครับ อ้าวโต้งเปิดไม่ดีครับโอ้โหท้องนี่แกจะรีบไปไหนครับ
โอ้โห โอ้โหโดนป้อนโปรแกรมมาไว้เคลียร์อย่างเดียวครับ
อ่า โอ้แล้วทุ่มไกลมาสวยแล้วตีจับบอลลงลูกนี้ยังไงครับโอ้โหโดนสกรีนสองคน
โอ้โห โดนจิ้มแล้วนะ ได้ลูกทุ่มแล้วทางด้าน
ใช่ครับ
ตลาดน้อยครับ
ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ นะ ให้ทะลุช่องมาโต้ง ยังขึ้นหน้าลำบากอยู่ครับตลาดน้อยดูครับต้องย้อนกลับมา
ใช่ครับพื้นที่ในของด้านทีมเพียบเดี๋ยวต้องบอกว่าแน่นจริงๆครับ จะเจาะเข้าไปตรงกลางแล้วทำชิ่งกันสั้นๆเนี่ยไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวว่าแม่เพียบนี่ น้องๆมูรินโญ่มาเลยครับกำแพงเนี่ยรถรถบัสในสองชั้นครับ
เน้น
อ่า
เน้นรับไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เจอทีมใหญ่ๆเนี่ยไม่เคยเปิดแลกอยู่แล้วครับ
ก็เป็นสไตล์การเล่นเฉพาะทีมเลยครับโอ้โหยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ อ่ายังติดบล็อกออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ
โตกระโดดเข้ามาตรงกลางป๊อกมาแก้เอาแก้กลายเป็นทางด้านหลุดมาทางด้านปลายแต่ลูกนี้ยาวไปอีกครับโอ้โห จังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิงครับ เอายังเข้ามาทางด้านเพียบเน่งยิงลูกนี้ก็ข้ามคานครับโอ้โหนี่เกือบไปเลยครับ เคลียร์กันไม่ขาดเนี่ยทางด้านตลาดน้อยซีนี่เกือบเลยครับเอาครับเด้งเครื่องขึ้นมาไหนโอ้โหนี่ไม่มีใครเติมมาทางด้านขวาเลยครับ บอลแตะ ให้ลูกนี้ก็ไม่ดีครับ
อ้าวแล้วจังหวะนี้แม่สองคนโอ้โหแม่ดูครับไซส์บอลแล้วไปก็แย่งที่บอลครับดูครับจิ้มลูกนี้บอลสุดท้ายไปโดนทางด้านโอ้ทางด้านเพียบออกครับ เป็นลูกทุ่มทางซ้ายครับ เข่าขวาลูกนี้นัดไม่ยิงครับโต้งยัดลูกนี้ไปติดลูกเดียวเนี่ยยังได้อยู่ไหน ดูครับให้มาแล้วไปต่อแล้วบอลคือไหนคือนึงไม่ได้โอ้โหแล้วตอนสวยกับอาแล้วทางซ้าย โอ้พี่เหน่งให้ลูกนี้น้ำหนักมันแรงเกินไปครับเล่นยากเลยครับ
โหเนี่ยต้องเล่นแล้วรอจังหวะสวนกลับอย่างเดียวทางด้านเพียบ โอ้โหด้วย ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยที่ไม่มีด้วยข้างสนามตอนนี้ครับมีแต่คนเจ็บด้วยครับคนไข้อย่างเดียวครับ อาการเจ็บอย่างนี้นี่คือเดินทำงานไม่ได้เลยครับแต่ถ้าไปบอลไปเที่ยวได้ครับ
ใช่ <laughs> ไปไปเที่ยวใช้แขนยกแก้วเหล้าอาจจะถนัดกว่าครับ
โอ้ได้ครับถนัดสบายกว่าครับ แต่ถ้าให้ทำงานนี่ต้องบอกว่าโอ้ไม่ไหวเลยครับ เดินไม่ไหวครับขึ้นชั้นสองก็บอกเดินไม่ไหวครับ
ใช่ครับนี่คติตั้มเนี่ยเห็นงานเป็นลมครับ <laughs> เห็นอะไรไม่รู้สู้ตายครับ <laughs> ยิงอีกทีไม่ตรงกรอบครับไม่บอลฉลับแน่ผู้ตัดสินชัดเจนครับลูกนี้ ให้เป็นลูกเตะมุมครับของตลาดน้อยทางขวาครับ
คือเวลาแรกเนี่ยเหลือประมาณสองนาทีเศษๆครับ
ใช่ครับ
ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะประตูที่สองยังไม่ได้แล้วตักมาตรงกลางลูกนี้ยังโหม่ง แล้วไม่เข้ากรอบว่าลูกนี้
โอ้เป็นไนท์ครับลูกนี้เติมขึ้นมาสูงไนท์กับทางด้านป๊อกเนี่ยถือว่าเล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับสองคนนี้ ตัวก็รูปร่างสูงใหญ่แล้ว
โดยเฉพาะป๊อกเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาทำประตูจากลูกหัวเนี่ยหลายต่อหลายแมตช์เลยครับ
ใช่ครับเอาลูกน้องโอ้โห
โอ้โห
มาเกือบจะสร้างงานให้เพื่อนครับลูกนี้ อาจจะเห็นเพื่อนว่างงานอยู่เอาไอ้ตรงเอาด้วยครับดูครับ โอ้โห เล่นยากก็สองจังหวะที่ดูว่าเพียบ
โอ้โหประตูเดียวนี่ต้องบอกว่ายังไม่ขาดครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาแล้วดูจ่ายติดด้วยครับตี แย่งมายังเป็นทางด้านไนท์ที่แย่งได้อีกครับ แล้วผู้ตัดสินให้เล่นเปรียบและเล่นต่อดูแล้วไม่ได้เปรียบครับย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับ
จังหวะไปโดนจิ้มจากด้านหลังครับตีเนี่ยพยายามจะไปเอาบอลกลับคืนมาครับ ก็จิ้มเข้าไปลูกนี้โดนบอลด้วยก็จริงนะแต่ว่าเหมือนไปโดนอัดที่ขาก่อนครับ
ฟรีคิก สองคนเลยครับตอนนี้ยืนอยู่ที่บอลเนี่ยเป็นทางด้านทั้ง นัทและก็ทางด้านป๊อกครับถอยไปแล้วครับทางด้านป๊อก
เอาฟรีคิกนัดปั่นโค้งแล้วลูกนี้แม่ทับเข้าซองสบายครับพี่ตั้ม
โอ้โหเหมือนลูกซ้อมประตูครับลูกแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็ยืนนี่ไม่ต้องขยับเลยตรงนั้นเลยครับ ยืนเหมือนรู้ว่ายิงเหลี่ยมนี้แน่นอนครับ
จริงๆเนี่ยประตูเนี่ยมีส่วนอยู่แล้วครับบางทีเนี่ยเรียกปิดกำแพงมาเนี่ยยืนตรงนั้นเนี่ยง่ายๆเลยครับก็รับเข้ามือครับ แล้วดูบอลเนี่ยจะไปเองครับดีไปทางด้านขวานัดแต่เข้าซ้ายไม่ได้ยิงครับโต้ง หาจังหวะยิงได้ลุยฉลบครับและได้ไม่รู้เตะมุมครับ
เกมตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เตะมุมครับทางขวาของตลาดน้อยยกมาที่เสาไกลปีสองคนดีกับแล้วบอลยิงซ้ายลูกนี้ไม่ตรงก่อแต่ไปชันแหละแต่นั่นดองครับออกหลังครับยังได้เป็นเตะมุมสองครั้งติดต่อกันครับ ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางซ้ายบ้างครับ
แต่กลับมานัด ให้ไหนครับเล่นกันสั้นๆสองคนครับไหนจะไปเองลูกนี้ไม่ผ่านด้านตีครับ แล้วดูตียังแย่งมาได้ ให้จิ้มมาข้างหน้าควบแข่งกันไปอ่ะเป็นทางด้านป๊อกครับเอาชนะได้ครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ทีครับตอนนี้เป็นทางด้านเพียบเนี่ยลงไปยืนอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยครับ ยิงไก่รับไก่ยิงไก่แล้วลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ ต้องหวังจากลูกตั้งเตะแบบนี้แหละครับ ถ้าไม่โดนใครแล้วเข้าเนี่ยต้องบอกไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องดูมีการสัมผัสบอลด้วยครับ ยัดมาไปคืนให้มาหนู อย่างได้ลูกทุ่มอีกครั้งครับ ในช่วงโทษระบาดเจ็บในท้ายๆแล้วครับย้ำอีกครั้งครับโทษระบาดเจ็บในหนึ่งนาทีครับ สลับให้เป็นทางด้านปลายทุ่มทุ่มมาตรงกลางโมงโอ้โหลูกนี้ไม่ถึงครับเข้ามือทางด้านน้องบอยครับแล้วเจ้า ฝ่ายผู้ตัดสินก็